สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ นี้มาพบกับช่อง นาวินหัวล้อดำซิ่งนะครับ
3 มือ เห็นผลเลย
ก็
ก็เดินระบบไหว
ยกเครื่องใส่เรียบร้อยแล้วครับ เจ้าคุณปู่ครับ วางเรียบร้อยเหลือแต่ วางหม้อน้ำกับพัดลมนะครับ ระบบท่อแอร์ก็ เรียบร้อยแล้วครับ กับ เพลากลางนะครับ เพลาทรงกำลังครับ ประมาณ ตีไว้ประมาณอีก 3-4 วันนะครับ เจ้าคุณปู่นะครับ ว่าไงครับเจ้าคุณปู่ โอ้โหนั่งติดเลยครับ
ร้านมาหาเลย บ่มาหาปูเลยร้านเนี่ย น้ำมันเดี๋ยวออกมาจากไหน แตกสินี่ แตกเลย แค่
นี่ครับ
ถึงอะไรวะ แตกเลยนี่
เดี๋ยวก็ได้ขับแล้วครับวางเรียบร้อย ดูว่า โอ้โหเครื่องใหญ่มากเลยครับ บากคัสซี
ดูไม่เป็นเลยเหรอ ดูไม่เป็นเลย ปากคันซีดูไม่เป็นเลย
โอ้โห
เขาเทเขาไม่ถือ
นี่แหละ
ของแท้
ของแท้จริงๆใจรักจริงครับ
แต่ไม่รักไม่ได้ขับหรอก คนมากะลีได้จังเฮ็ด
บัมเดนโซ่765
นี่แม่นเดี๋ยวมาเบิ่งมันสิเข้าอะไรนี่สวิตช์เนี่ย
แน่นเอียดเลยครับ วางลงไป
อันนั้นมันนี่ไอ้ฟิวมันเนี่ย ตัวแตกมันเนี่ยตัวอัน ไอ้
โอ้ย
มันตัวอะไรวะ
แน่นไปหมดเลยครับ
ไอ้กูก็เติมเลยปูน้ำมัน
นี่ครับส่วนเครื่องตัวเก่าก็มีเจ้าของแล้วครับ
ไปถึงมันเขา
ไอ้เลยต้น
WOCD นะครับ มีเจ้าของแล้ว แต่ยังไม่เอาไปนะครับ
จักสุดอะ
พร้อมเกียร์นะครับ
ไปหาว่าไงกัน บ่ทันมี
ตกลงราคาเรียบร้อย
ที่นี่แล้วก็บอก แต่ว่ามันนี่แค่ต้องมาได้ไง เออใส่ไฟใส่ฟืน
คนซื้อก็ พอใจคนขายก็พอใจครับ
เฮ็ดเองเลย ก็มาเฮ็ดเองครับ ต่อเองอย่างเองอย่างเองเนาะ
รอดูติดตามนะครับเจ้าคุณปู่ว่าจะเป็นยังไงครับ
อารมณ์อันฮอน ไล่แล้วพุทธมาพี่ เฮ็ดเอง
อีกประมาณตีให้อีก 1 อาทิตย์ครับ
เฮ็ด มันเฮ็ดงานอย่างเงี้ย
ได้ขับแน่นอนครับ อีก1 อาทิตย์
แก้ทำอะไร
เจ้าคุณปู่ของเรา
ท่ออากาศกับท่อเก่าท่ออากาศ นี่หันบ่ ท่ออากาศซื้อใหม่วะนี่
ไปเบิ่ง มันสิทบได้หรือบ่ได้ อะไรก็ได้ถึงไหม
ไม่ได้เศร้าหมดเลย
ต้อง อาหารเพิ่ม
โอ้พันใส่ข้อมูลยังได้บ่อยเลย
บ่ไป ต้องใช้เองบ่บ้าง เป็นกระแทไปขึ้นมันต้องใช้แท่นหน่อย
นี่ครับอู
แท่นหน่อย แท่นอะไรวะ แท่น
ครับ รอดูคลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ